โอเคครับมาถึงหมายแล้วนะครับไม่ได้ออกมาตกหลายวันนะครับนะ พอดีติดงานนะครับนะเลิกเย็นทุกวันเลย พอวันไหนไม่ติดงานก็ฝนตกนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองดูครับวันนี้อากาศดีครับฝนทำท่าครึ้มๆแต่ไม่ตกนะ เดี๋ยวเหยื่อตัวแรกที่จะส่งลงไปถามหาช่อนนี่ครับ Riproy เหมือนเดิมครับตัวนี้เป็นบูมนะ Riproy บูมครับ สีเขียวดำไม่มีขายนะครับนะเป็นเหยื่อฟิวชั่นที่ผมผลิตเองนี่ <laughs> ไปลองดูกันเดี๋ยวโม้นาน ลองดูครับจะมีตัวให้เรา เล่นกันหรือเปล่านะครับนะ ลืมปรับหน่วงนะครับนะ กรอกรอกระตุกนะครับนะ กรอกระตุกกรอกระตุกครับมีตัวตูมแน่นอนครับ Riproy ไม่พลาดครับ ตีผิวน้ำมาก็ได้นะครับนะ ตะกัวหน้านี้ผมใส่เป็นสามกรัมนะครับนะ ถ้าตีผิวน้ำนี่ครับลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ หางพลิ้วๆเลยนะนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้เลย หางพลิ้วน้ำมาสวยงามเลยครับ มันจะต่อยปล่อย ตกจมแล้วก็กระตุกก็ได้เหมือนกันครับนะ เล่นได้หลาย action เลยครับ แล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยเหยื่อ เล่นได้หมดฮะ แหมวันนี้น้ำดีนะรู้สึกน้ำจะดีนะครับนะ ไม่ไม่สูงไปไม่ต่ำไปนะ แต่จะมีตัวหรือเปล่า หมายนี้ครับ หาตัวยากอยู่นะหมายนี้นะ โอ้ยติดติดติด ติดไม่ใช่ติดปลา ติดสวะ <laughs> เดี๋ยวเหยื่อเสียอีก
มาหาน้านี่แหละ
ไม่ตกปลาเหรอ หรือว่าตกไปหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ฮะ
อย่าอย่าน้ำปมหายหมดแล้วขาดหมดแล้ว ถ้ากลัวยังอยู่เลยนะแต่ว่า
เหยื่อหายหมดแล้ว
มันเดี๋ยวขาดหมดแล้ว พี่อยู่ไปเลยดิ ไม่เลยพี่ไม่ไปกัน
โอ้ย ไอ้จอมนั้นมึงไม่ไปเดี๋ยวพวกกูขับตามไป
กูไม่ไป
ไปไหนกันนี่
เฮ้ยถ้าถ้าว่ามึงตามมามึงขับช้าๆ ไป
ตามไปเลย
เออผมดูก่อนเดี๋ยวไม่รู้ไปไหม
ไปเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าไปนั้นนั่นเหมือนกันไป
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีปลา ยืนอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย
นั่นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ฮะ
ขอ Riproy สักตัวได้ไหม
ไม่ได้เอาเหยื่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามาฝาก นี่ได้แล้วได้ตัว เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
ได้ไหม โอ้ย
นี่
ไปได้อยู่
Riproy ฟิวชั่น นี่เด็กๆมาเชียร์ครับ
กัดแล้วหนู ของควัดเอ้ย
ลงไปไม้เดียวเลยนะฝั่งนี้นะนี่ครับช่อนไซส์ไซส์ดีอยู่ นี่ Riproy สวยๆเลย
เอาแล้วผมผมไปก่อนเดี๋ยวนะ
ครับสวัสดีครับเอาป่ะ
ไม่เอา
ตัวเล็กใช่ไหมยาวเลยเออ โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวค่อยเอามาฝากนะ โอเคครับเด็กๆไปนู่นแล้วขี่รถกันดีๆอย่าซิ่งเฮ้ย วัยรุ่นชอบซิ่งครับ เอามาโม้เรื่องปลากันต่อครับ ฝั่งนี้ไม้เดียวเลยนะครับนะนี่ครับ Riproy ฟิวชั่นทำงานอีกแล้วนะครับนะ บอกแล้วเหยื่อสีนี้ลงไปนี่ยั่วๆครับไม่มีทางไม่กัด <laughs> ขอให้มีตัวเหอะนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะ กับเหยื่อ Riproy บูมครับแบบฟิวชั่นนะ เมื่อกี้เขากัดตรงนี้ครับหัวมุมนี่นะกับช่อนไซส์แว้นๆครับ ประมาณขีดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเข้าไปนะครับวันนี้นะไม่เอากลับนะครับนะ นี่ครับไป โตก่อน ไซส์โลค่อยมาเจอกันนะไป กัดแล้ว นี่ครับโอ้โหกระโดดเลยกระโดดเลยครับ พุ่งมาชาร์จเหยื่อเลยนะครับนะเมื่อกี้นะแต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะ ตัวเล็กกว่าตัวแรกนะครับนะ อือหือผมรีบวัดเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเกี่ยวด้านข้างนะครับนะเพราะว่า ด้านหน้ากับด้านหลังเขาขาดไปแล้วนะผมเกี่ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้าปากมันเปื่อยเยอะๆเนี่ยครับ ถ้าปากมันเปื่อยเยอะๆนะขาดเยอะๆนี่ครับ ตัดตรงกลางออกนะครับนะแล้วไปหาเหยื่อตัวที่หน้ามันดีนะช่อนท่อนหน้าดีนะ แล้วเราเอามาฟิวชั่นกันครับผมบอกเลยเหยื่อเด็ด เหยื่อเด็ดจริงเหยื่อฟิวชั่นอ่ะเด็ดสุด แม่มีตัวมาชาร์จนะครับเมื่อกี้นะ ตัวไม่ใหญ่นะครับนะผมรีบวัดเลยนะเมื่อกี้นะใจร้อนไปหน่อยนะครับนะ ปลาท่าจะกัดดีนะรู้สึกปลามัน active ดีนะครับนะวันนี้นะ แม่เห็นอากาศดีๆนะครับนะครึ้มๆเหมือนจะตกไม่ตกนะครับนะ เลยตัดสินใจออกมาตกปลาเล่นดีกว่านะครับนะ ดันจะมาตกใส่ผมจนได้นะ แต่เราไม่ย่อท้อนะครับนะ เนี่ยโอ้โห โอ้ยอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ไปถึงตัวเลยอยู่เปล่า โหกัดกระชากเลย ไม่รู้อยู่ไหมนะครับนะ เหมือนจะอยู่นะ ลองดู อือหือไม่อยู่นะครับ โอ้โหกัดกระชากเลย โอ้ กัดกระชากเลยนะครับนะส่งส่งไม่ทันเลยนะเมื่อกี้นะ ปะทู น้ำกระจายเลย เนี่ยปลาม active ดีมากนะวันนี้นะผม อยากตกต่อเลยนะ ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับนะขอตกต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับรู้สึกปลา active ดีนะวันนี้นะ ปลา active ดีน่า น่าน่าน่าสนุกครับน่าสนุก โอ้โหกัดยังไม่อยู่ได้ไงวะ ได้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ได้มั้งไหม
เพิ่งมาเพิ่งจะมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งจะมาไปเดินเรื่อยๆ
จะมาเนี่ยพาแฟนไปลงแผน
อ๋อครับ โอเคเพื่อนสมาชิกมาครับ เขาน่าจะถ่ายคลิปด้วยนะเพราะที่หน้าอกติด ติดไอขาจับกล้องมือถือนะ ผมว่าน่าจะถ่ายคลิปด้วยนะ นี่ครับเพื่อนสมาชิกตกปลานะครับต้องอย่างนี้นะ เจอกันทักทายกันนะครับนะ แหมไม่ใช่เจอกันแล้ว เออเงียงหน้าหนีทำ ไม่สนใจไม่รู้จักนะครับนะเราต้อง ปลองดองกันไว้นะ โอ้ยแต่ฝนตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับนะเดี๋ยวผมหาที่หลบฝนก่อนนะ โอ้โหดูดิดูฝนดิ โอ้ปะโถอย่างเซ็ง ปลาก็จะกัดดีอยู่นะเนี่ย หาหาที่หลบก่อน โอเคครับมาดูกันต่อนะนี่พื้นเปียกๆเลย ฝนมันหยุดให้แล้วนะครับนะ แล้วก็ยังไม่มืดด้วยนะยังถ่ายเห็นนะ เดี๋ยวมาลองดูครับมา วันนี้ปลามันกัดดีต้องสู้ตาย วันนี้พอดูลักษณะแล้วปลามันกัดดีนะครับนะ ไม่งั้น ถ้าเงียบๆตั้งแต่ต้นเกมนี่ผมกลับบ้านแล้วนะฝนตกอย่างนี้นะ <laughs> พอดีเห็นวันนี้แดด เออไม่ใช่แดดดิ ปลา active ดีนะครับ นี่กัดละ นี่ไงได้แล้วโอ้โห นี่ไงผมบอกแล้วว่าปลา active ดี นี่ครับตัวไม่ใหญ่ตกสนุกครับ ปลามัน active ดีผมบอกแล้วโหเล็กกว่าตัว แรกหน่อยนึงครับเอ้ยเท่ากันนี่เอ้ยตัวเท่ากันเลย นี่ครับตัวเท่ากับตัวแรกเลยนะ แต่ตัวนี้มันยาวๆนะครับนะ นี่ครับ ผมบอกแล้วปลา active ดีนะ กัดเป็นนี่ครับ Riproy ครับบูมนะครับสีน้ำเงินดำนะ ตีไปไม่กี่ไม้เองนะครับหลังฝนตกนะตัวนี้ปลาช่อนตัวยาวๆเลยครับแต่มันผอมไปหน่อยนะนี่ แต่ตัวยาวมากเลยนะเขาตัวยาวมากเลยดูดิ นะครับนะโอ้โหดูดินี่ถ้าอ้วนกว่านี้นี่สองขีดกว่าเลยนะ นี่ครับดูดิหัวดิดูดิหัวนะใหญ่กว่าสองนิ้วผมอีก แต่ตัวมันเรียวนะครับนะ โอเคปลา active ดีมากเลยครับเดี๋ยวรีบๆตกนะเดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคครับ นี่ครับดีกว่าปล่อยนะเอาไม้สมาชิกดีกว่าครับเรานึกขึ้น ฮะ ในนี้เหรอ นี่ครับเราต้องสร้าง สัมพันธไมตรีกันนะครับเพื่อนนักตกปลาด้วยกันนะชอบในกิจกรรม กีฬาเดียวกันครับ เราก็ต้อง แบ่งปันนะครับนะ เดี๋ยวผมหาอะไรแขวนให้เขาหน่อยนึง โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปตามหาต่อ อุ้ย ลืมดูครับตีแบบไม่ดู <laughs> ตีแบบไม่ดูไปไหนวะนั่นน่ะ ข้างหน้าน่าสนใจครับเป็นแอ่งเลยนะ เดี๋ยวตกมีตัวปุ๊บเอาแน่นั่นเนี่ยเอาเลย โอ้โหตัวเล็กนะครับนะ เฮ้ย นี่ตัวนี้ไม่เล็กตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่เมื่อกี้กัดทีแรกครับตัวเล็กนะเห็นเลยนะว่าตัวเล็กเอ้าหลุดไปเลย โอ้โห ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับนะ แต่ตัวแรกอะที่กัดครั้งแรกอะเล็กเลยครับ ตัวสองนี้ได้อยู่นะที่จริงนะแต่ว่าผมวัดเบาไปนะครับนะ โอเค ปลาดี ปลากัดดีจัดอะบอกเลยวันนี้